Well, I heard you crying loud.
สวัสดีครับนักเรียน มาดูเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะครับ ถ้าเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะดังต่อไปนี้ ก็คือ 1. มีการกินอาหาร นะครับ มีการหายใจได้ และสิ่งมีชีวิตก็ต้องมีการเจริญเติบโต นะครับ เราถึงจะเรียกมันว่าสิ่งมีชีวิต เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้ นะฮะ มีการเคลื่อนไหว มีการขับถ่ายหรือกำจัดของเสีย นะครับ พวกนี้เป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต มีความรู้สึกตอบสนองสิ่งเร้า ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ แล้วก็จะต้องมีการสืบพันธุ์ นะครับ นี่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของสิ่งมีชีวิต และมีเมตาบอลิซึม มีเมตาบอลิซึม นะครับ มีเมตาบอลิซึม ลักษณะนี้คือสิ่งมีชีวิตนะครับ การสืบพันธุ์นั้นจัดเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิต ซึ่งปัจจุบันนี้เราพบว่าไวรัสนั้นมีการสืบพันธุ์ได้ ถึงมันจะไม่มีเซลล์ เราจึงจัดว่าไวรัสนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ แนวคิดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตก็เริ่มต้นขึ้นมาดังนี้ นะฮะ แนวคิดของสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยก็จะเริ่มต้นมีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยในช่วงเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยแนวคิดก็จะมีอยู่ว่า หลังจาก โลกเนี่ยเริ่มเย็นตัวลงนะครับ อะตอมก็จะรวมกันเป็นสารในสถานะของแก๊ส โลกเย็นตัวลง อะตอม ก็จะรวมตัวกัน ในสถานะของก๊าซนะครับ ซึ่งก๊าซที่สำคัญต่อการดำรงชีพก็ได้แก่พวก น้ำ มีเทน ไฮโดรเจน แอมโมเนีย อะไรจำพวกนี้นะครับ นี่คือช่วงเริ่มแรก เมื่อโลกเย็นตัวลงแล้วเนี่ยนะครับ ไอน้ำก็ตกลงมานะฮะ ฝนตกลงมายังมหาสมุทรครับ พอตกเป็นมหาสมุทรก็จะมีแร่และส่วนประกอบต่างๆรวมกันอยู่ในมหาสมุทร ก็จะมีแร่ธาตุ นะครับรวมกัน แต่เนื่องจากใจกลางโลกยังร้อนอยู่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดภาวะที่เป็นภูเขาไฟระเบิด นะครับ บรรยากาศก็เลยเปลี่ยนแปลงมีฝนตกฟ้าร้อง นะครับบรรยากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าทำให้พวกไอน้ำที่มีอยู่ แอมโมเนีย และพวกแก๊ส CH4 คือมีเทนเนี่ยนะครับ แล้วก็ไฮโดรเจนเนี่ยนะฮะ ได้รวมตัวกันครับกลายเป็นสารอินทรีย์จำพวกโปรตีน นะครับกลายเป็นสารอินทรีย์จำพวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต นะฮะ จำพวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันครับ นะครับ รวมตัวกันเป็นก้อนมีเยื่อบางๆนะฮะมีเยื่อบางๆหุ้มอยู่รอบๆแล้วก็พัฒนากลายเป็นสิ่งมีชีวิต นี่คือแนวคิดนะครับเกี่ยวกับการกำเนิดของสิ่งมีชีวิต นะฮะเห็นไหมฮะ น้ำแอมโมเนียมีเทนไฮโดรเจนรวมตัวกันเป็นสารอินทรีย์ที่เป็นองค์ประกอบของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะครับ เราก็มาดูเกี่ยวกับทฤษฎีเซลล์ต่อไปนะครับ ตัวที่เรียกว่าทฤษฎีเซลล์นั้น ตั้งโดยนักวิทยาศาสตร์สองคนที่ชื่อว่าชวาน และชไลเดน นะครับชวานและชไลเดนนั้นกล่าวไว้ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย นะครับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ประกอบไปด้วยเซลล์และผลิตภัณฑ์ของเซลล์ ประกอบด้วย เซลล์ และผลิตภัณฑ์ของเซลล์ นะครับ เซลล์และผลิตภัณฑ์ของเซลล์ นี่คือทฤษฎีเซลล์ที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ เช่นขนผมฮอร์โมนน้ำตาพวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเซลล์นั่นเอง นะครับ ความหมายของเซลล์นั้นมีผู้ให้นิยามไว้หลายลักษณะ หลายยุคหลายสมัยด้วยกัน นะครับก็จะมาดูกันดังนี้ สมัยเซลล์ในสมัยของโรเบิร์ตฮุก ตีความว่าห้องว่าง เพราะว่าเข้าไปศึกษาเซลล์ของไม้คอก ซึ่งมันตายไปแล้วเหลือแต่ cell wall นะครับก็เลยจึงคิดว่าเซลล์นั้นเป็นห้องว่าง แต่ปัจจุบันนั้นเซลล์หมายถึงหน่วยย่อยที่สุดของสิ่งมีชีวิต นะครับหน่วยย่อยที่สุด ของสิ่งมีชีวิต นะฮะเป็นหน่วยย่อยที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะครับปัจจุบันนั้นเซลล์จะหมายถึงหน่วยย่อยที่สุดของสิ่งมีชีวิต นะฮะ มีโครงสร้างหน้าที่แตกต่างกันออกไปซึ่งขึ้นอยู่กับเซลล์นะครับ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆอาทิเช่นนะครับยูกลีนาพารามีเซียมนะฮะ ยูกลีนาพารามีเซียมนั้นเนี่ย นะครับ ก็ประกอบไปด้วยเซลล์เพียงเซลล์เดียว นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงชีพด้วยเซลล์เดียวนะครับยูกลีนาพารามีเซียม นะฮะ แต่พืชและสัตว์ก็ประกอบไปด้วยเซลล์เป็นจำนวนมาก นะครับพืชและสัตว์ก็ประกอบไปด้วยเซลล์จำนวนมาก รูปร่างของเซลล์นั้นมีหลากหลายรูปแบบ นะครับรูปร่างของเซลล์นั้นมีหลากหลายรูปแบบ บางรูปร่างก็เป็นรูปร่างหลายแฉกและยาว ตัวนี้ข้อดีก็คือสามารถส่ง นะฮะข่าวสาร ก็เป็นพวกเซลล์ประสาทนะครับแฉกและยาวเนี่ยเป็นเซลล์ประสาท นะครับ รูปร่างแบน รูปร่างแบนเพื่ออะไรก็จุดประสงค์ของรูปร่างแบนเนี่ย นะครับเพื่อว่า ให้ผิวเรียบลื่น ผิวเรียบลื่นเช่นเยื่อบุเซลล์เยื่อบุแก้ม นะครับเซลล์เยื่อบุแก้ม ทำหน้าที่เป็นเยื่อบุผิวนั่นเองนะครับ เซลล์ต่อไปเป็นรูปร่างทรงกระสวยนะครับเซลล์ทรงกระสวยนั้นเป็นเซลล์กล้ามเนื้อเรียบครับ เพื่อให้หดตัวง่าย นะ เพื่อให้หดตัวได้ง่าย นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเช่นพวกเซลล์กล้ามเนื้อเรียบ เซลล์ที่มีรูปร่างกลม เช่นเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ สรุปว่า เซลล์นั้นก็มีรูปร่างได้หลากหลายลักษณะแฉกแบนกระสวยกลมนะครับ